3 4 5 6 7 8 5 2 3 4 5 6 7 8 6 2 3 4 5 6 7 8 7 2 3 4 5 6 7 8 2 3 4 5 6 7 8 9 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8 3 2 3 4 5 6 7 8 4 2 3 4 5 6 7 8 6 2 3 4 5 6 7 8 9 10 7 2 3 4 5 6 7 8 8 2 3 4 5 6 7 8 9 2 3 4 5 6 7 8 5 6 7 8 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8 3 2 3 4 5 6 7 8 4 2 3 4 5 6 7 8 2 3 4 5 6 7 8 5 6 7 8 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6.
ขอเสียงปรบมือให้คณะคณาจารย์ประจำศรีอินทนิลด้วยค่ะ ตามมาด้วยคณะภูษาราชินีนะคะนำขบวนโดยเชียร์ลีดเดอร์คณะศรีอินทนิลผู้ถือป้ายพระดาวโพนนางสาวนรีการใจธรรมภายใต้แนวคิดอันทรงคุณค่าชุดไทยราชนิยมและผ้าไหมไทยอันมาจากชุดพระราชินีพระพันปีหลวง และถัดมานักเรียนคณะสีม่วงปรากฏกายในชุดไทยราชนิยมนำโดยผู้ถือป้ายไทยราชนิยม ตัวแทนนักเรียนผู้ถือป้ายชุดไทยจักรพรรดิโดยนางสาวชดาวดีแสงม่วงเป็นชุดไทยที่หรูหราใช้ผ้ายกโทนทั้งชุดผู้ถือป้ายชุดไทยจิตรลดานางสาวณัฐจิตาแสงอุทา ชุดสุภาพทางการใช้ผ้าไหมหรือผ้าพื้นเรียบเหมาะสำหรับงานราชการค่ะชุดต่อไปชุดไทยอมรินทร์ชุดพิธีการเต็มยศเสื้อแขนยาวใช้ผ้ายกหรือผ้าไทยงดงามผ้าไหมงดงามเหมาะสำหรับงานพระราชพิธีค่ะ ชุดต่อไปผู้ถือป้ายชุดไทยบรมพิมานนางสาวชนินาถนยเนตรชุดแขนยาวคอตั้งนุ่งผ้าสิ้นตัดเย็บเรียบร้อยใช้ในงานพระราชพิธีและงานขั้นอย่างเป็นทางการค่ะ ชุดไทยศิวาลัยโดยนางสาวอภิชยาเจมสุขเกษมชุดสบายเฉียงแบบยาวหรูหราเป็นพิเศษเหมาะกับงานพระราชพิธีและงานเลี้ยงกลางคืนระดับสูงค่ะ ชุดต่อไปมาในชุดไทยจักรีโดยนางสาวพัทรพัฒน์สอนกองทองชุดสบายเฉียงนิยมใช้ผ้าไหมดิ้นทองแสดงถึงความอ่อนช้อยสง่างามเหมาะสมกับงานมงคลและงานสำคัญค่ะ ต่อไปจะเป็นขบวนป้ายอนุรักษ์ผ้าไหมไทยนะคะ น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพระพันปีหลวงทรงนำทางผ้าไทยคงอยู่คู่ชาติชั่วฟ้าดิน พระพันปีหลวงทรงห่วงใยผ้าไทยทรงนำให้โลกเห็นเป็นแบบอย่างส่งเสริมสิ่งถิ่นไทยให้ยืนนาน และต่อไปจะเป็นป้ายรณรงค์ยาเสพติดค่ะ สุราเมรัยนำพาความพินาศ และนี่คือขบ